ไมเคิล จอร์แดน เกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 1963 ในเมืองบรูคลิน รัฐนิวยอร์ก ตั้งแต่เด็กเขามีความสนใจในกีฬาหลายประเภท แต่บาสเกตบอลเป็นสิ่งที่เขาหลงใหลมากที่สุด เมื่อเขาโตขึ้น เขาได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวในเมืองวิลมิงตัน รัฐนอร์ทแคโรไลนา ในวัยเด็ก ไมเคิลมักจะฝึกซ้อมบาสเกตบอลในโรงเรียนและในยามว่าง เขามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะของตนเอง และมีความฝันที่จะเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพ ความมุ่งมั่นนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาในการฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน จนกระทั่งเขาได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนา เมื่อเข้ามหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนา ไมเคิล จอร์แดนได้รับการฝึกสอนจากโค้ชดีนสมิธซึ่งเป็นหนึ่งในโค้ชที่มีชื่อเสียงในวงการบาสเกตบอล ในปี 1982 เขาได้ทำคะแนนในวินาทีสุดท้ายในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติ ซึ่งทำให้ทีมของเขาชนะการแข่งขัน นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในวงการบาสเกตบอลของเขา หลังจากนั้นไมเคิลก็ได้กลายเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักทั่วโลก การทำคะแนนในวินาทีสุดท้ายเป็นที่จดจำและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานในวงการบาสเกตบอล ในปี 1984 ไมเคิล จอร์แดนได้รับการเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชิคาโกบูลส์ในการแข่งขัน NBA นี่คืออีกหนึ่งจุดสำคัญในชีวิตของเขา เขาได้กลายเป็นนักกีฬามืออาชีพแล้วเริ่มต้นในการแข่งขันในระดับสูงสุด ในปีแรกของเขากับทีมชิคาโกบูลส์เขาได้รับรางวัลนักกีฬาหน้าใหม่ยอดเยี่ยม และเป็นที่รู้จักในวงการ เขาได้แสดงทักษะและความสามารถที่ไม่ธรรมดาทำให้ทีมและแฟนๆ ของเขาเชื่อมั่นในความสามารถของเขา ไมเคิล จอร์แดนได้ทำให้ทีมชิคาโกบูลส์กลายเป็นทีมที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับในวงการบาสเกตบอล ในการแข่งขัน NBA เขาได้แสดงความสามารถในการทำคะแนน การป้องกัน และการควบคุมเกม ซึ่งทำให้เขาเป็นนักกีฬาที่ครบเครื่อง และเป็นที่ยอมรับ เขาได้รับรางวัล MVP Most Valuable Player หลายครั้งและเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมชิคาโกบูลส์คว้าแชมป์ NBA หลายสมัย ในช่วงเวลาที่ไมเคิล จอร์แดนเล่นให้กับทีมชิคาโกบูลส์เขาได้พาทีมคว้าแชมป์ NBA ถึง 6 สมัย ความสำเร็จนี้เป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำในวงการบาสเกตบอล ไมเคิลได้แสดงทักษะและความสามารถที่ไม่ธรรมดาในการแข่งขัน และได้ทำให้ทีมชิคาโกบูลส์กลายเป็นทีมที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับทั่วโลก ทุกครั้งที่เขานำทีมคว้าแชมป์ เขาได้แสดงความมุ่งมั่นและความอดทนในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไมเคิล จอร์แดนไม่ได้เป็นเพียงนักกีฬามืออาชีพในทีมชิคาโกบูลส์เท่านั้น แต่เป็นตัวแทนของทีมชาติสหรัฐอเมริกาในการแข่งขันบาสเกตบอลในโอลิมปิก ในปี 1992 เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม Dream Team ซึ่งเป็นทีมบาสเกตบอลที่รวมเอานักกีฬาที่ดีที่สุดในโลก การแข่งขันในโอลิมปิก และการคว้าเหรียญทองเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำให้เขากลายเป็นไอคอนในวงการบาสเกตบอล ไมเคิล จอร์แดนไม่ได้เป็นเพียงนักกีฬาที่มีชื่อเสียงในการแข่งขันบาสเกตบอลเท่านั้น แต่เขายังเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วย เขาได้สร้างแบรนด์ Air Jordan ซึ่งเป็นรองเท้าบาสเกตบอลที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักทั่วโลก แบรนด์นี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถ และความมุ่งมั่นของเขา แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและแฟนๆทั่วโลก การสร้างแบรนด์ Air Jordan เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำให้เขากลายเป็นไอคอนในวงการกีฬา ในปี 1993 ไมเคิล จอร์แดนได้ประกาศการ retire จากการแข่งขันบาสเกตบอล เนื่องจากการสูญเสียพ่อของเขา แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้กลับมาสู่การแข่งขันอีกครั้ง ในปี 1996 เขาได้กลับมาสู่ทีมชิคาโกบูลส์และได้แสดงความสามารถในการแข่งขันอีกครั้ง การกลับมาของเขาเป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำในวงการบาสเกตบอล และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและแฟนๆ ทั่วโลก ไมเคิล จอร์แดนได้รับการยอมรับในวงการบาสเกตบอล และได้รับการบรรจุในหอเกียรติยศของบาสเกตบอล ความสำเร็จของเขาเป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำในวงการบาสเกตบอล เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถและความมุ่งมั่นในการแข่งขัน ความสำเร็จของเขาไม่เพียงแค่ในสนามแข่งขัน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและแฟนๆ ทั่วโลก ไมเคิล จอร์แดนกลายเป็นไอคอนในวงการกีฬา ความสำเร็จของเขาไม่เพียงแค่ในสนามแข่งขัน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและแฟนๆ ทั่วโลก ไมเคิลได้แสดงความสามารถและความมุ่งมั่นในการฝ่าฟันอุปสรรค และการตั้งใจที่จะพัฒนาตนเอง เขาได้กลายเป็นนักกีฬาที่เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในวงการบาสเกตบอลและวงการกีฬาทุกครั้งที่เขานำทีมคว้าแชมป์ เขาได้แสดงความมุ่งมั่นและความอดทนในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป